สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของราคาการเคลื่อนไหว นะคะของราคาช่วงวันนี้ตลาดก็ผันผวนมากนะคะก็มีการทุบลงไปและก็ดันขึ้นไปอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดูสภาพตลาดรวมถึงนะคะการวิเคราะห์ราคาของผู้เชี่ยวชาญเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะคะและไปติดตามชุมชนค่ะมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข้อเสนอนะคะที่ยังมีการแบ่งปันกันอยู่นะคะและก็ข่าวอื่นๆค่ะนะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ เราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะนะคะสภาพของตลาดค่ะวันนี้นะคะเป็นวันหยุดค่ะในโซนของ อเมริกานะคะก็ปรากฏว่านะคะไม่รู้ตลาดตกใจอะไรค่ะก็มีการทุบลงไปค่ะนะคะทำให้บิตคอยค่ะนะคะอยู่ๆก็มีการทุบลงไปเฉยเลยนะคะดิฉันก็อยู่ที่ชายหาดเอ๊ะทำไมบิตคอยทุบลงไปก็ทำให้เหรียญทุกเหรียญค่ะวิ่งตามบิตคอยค่ะนะโดยที่ไม่มีกระแสข่าวอะไรมากมายนะคะบิตคอยก็ถูกทุบลงไปอยู่ที่ 29,000 กว่าค่ะ 29,900 กว่าค่ะหลังจากนั้นก็ค่อยๆดีดขึ้นมานะคะก็ดีดไม่สูงค่ะราคาล่าสุดของบิตคอยก็อยู่ที่ 30,060 86 ดอลลาร์ณตอนนี้ค่ะนะคะนี่อาจจะเป็นพวกปาวานหรือนะคะนักลงทุนเล่นรอบกันนั่นเองนะคะ ตลาดก็ยังคงผันผวนค่ะนะคะส่วนนะคะในส่วนของอีทูเรียนก็ 1,800 กว่านะคะ วันนี้ก็มีการแบ่งปันข่าวสารกันค่อนข้างเยอะนะคะในกระดานเทรดนะ Binance.USA ค่ะปรากฏว่า Bitcoin ค่ะตอนนี้ค่ะราคา Bitcoin อยู่ที่ 27,000 ค่ะต่ำกว่านะคะ CoinMarketCap และ Binance.us มากนะคะ นะซึ่งอาจจะมาจากข่าวที่เป็นคดีความนั่นเองนะคะก็มีคนแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะว่านะคะ Binance.USA ค่ะในสหรัฐอเมริกานั่นเองราคาเนี่ยต่ำกว่า CoinMarketCap ค่ะและก็ Binance นะคะพูดง่ายๆคือต่ำกว่าตลาดคริปโตเหรียญอื่นนะคะกระดานเทรดอื่นๆนะคะ นะ เราก็มาตามต่อค่ะลูน่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราคาลูน่าตอนนี้ก็ลบอยู่ที่ 2.2% ก็ดาวลงเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ดูราคาดอลลาร์สักเล็กน้อยนะคะว่าวันนี้เป็นอย่างไรนะคะของลูน่าวันนี้ดิฉันก็นะคะไปเก็บในกระดานเทรดใหม่ค่ะช่วงที่มันทุบลงไปค่ะนะคะคลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ซื้อตามนะคะดิฉันพูดถึงเป็นแค่นะคะมุมมองส่วนตัวของดิฉันเท่านั้นนะคะก็เป็นการรีวิวแบ่งปันกันค่ะนะคะถ้าดาวลงดิฉันจะเข้าไปเก็บนะคะวันนี้ก็มีการดาวลง ไป อยู่ที่ราคาไทย 0 0 0 2 8 กับ 29 นะคะนี่ ในส่วนของอเมริกาค่ะเรามาดูของอเมริกา เดย์สักเล็กน้อยนะราคาต่ำสุดวันนี้ก็ทุบลงไปนะคะอยู่ที่ ต่ำสุดของวันนี้800เดี๋ยวนะคะต่ำสุดของ วันนี้ค่ะ800ถ้วนเลย04ตัว800นะ8,000ค่ะ04ตัว 8,000 นะคะนี่คือกระดานอเมริกาค่ะนะคะ ถ้าดูทรงนี้นะคะทรงนี้เหมือน ทรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นเดย์เนี่ยต่ำสุด700กว่า แล้วก็ดีดขึ้นไปนะคะเราไปดูกระดานเทรดไทยสักเล็กน้อยค่ะกระดานเทรดไทยก็ ไม่ได้ ก็คงวิ่งอยู่ในกรอบดันขึ้นดันลงรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะราคา02ตัวตามด้วย28กับ29นะคะก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมนี่คือ กระดานเทรดของไทยค่ะนะคะเป็นช่วงของนะคะ เขาเรียกว่าไซด์เวย์ออกข้างก็คงจะ ไต่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นข่าวร้ายๆก็อาจจะทุบลงมาอยู่ที่2 0 0 0 2 7 ได้นะคะถ้ามันแรงมากก็อาจจะทะลุได้แต่ดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีคนรอรับอยู่ที่02ตัวนะ27กันค่อนข้างหลายนะคะเชื่อว่าคงจะหลายไม้นะคะ คนที่เล่นแบบมีความรู้ก็มักจะไปรอเก็บกันนั่นเองนะคะรอ จุดรับนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของลูน่าค่ะนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะเรามาดูข่าวการวิเคราะห์ราคาของบิตคอยน์สักเล็กน้อยค่ะท่านนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะเป็นแค่มุมมองส่วนตัวของเขาเท่านั้นมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้รูปทรงค่ะเขาบอกว่ารูปทรงเนี้ยมันใกล้ นะใกล้เข้ามาแล้วบิตคอยน์นะคะเพราะตอนนี้บิตคอยน์ก็ยังคงรักษานะคะรักษา แนวรับสำคัญไว้ได้นั่นเองอย่างที่เราเห็นนะคะว่าบิตคอยน์ยังคงอยู่ในกรอบ 29,000 นะคะถ้าทะลุ 29,000 ก็คงไป 28,000 ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทะลุ 29,000 นะคะแต่เราก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะนะคะ ท่านนี้ก็มีวิเคราะห์อีกนะคะ90 วันบิตคอยน์นะคะจะไปแตะ 58,000 นะคะระหว่าง 58,000 จะเป็นไปได้หรือไม่ เราก็ต้องจับตาดูถ้า 58,000 นั่นหมายความว่าโอ้โหบิตคอยน์เกือบถึง2ล้านนะคะถ้าไปถึงแต่ดิฉันก็วันนี้ดิฉันก็ ไปดูนะคะวันนี้ก็ไปดูทรงนะคะ รูปทรงเนี่ยมันเหมือนเลยกับนะคะช่วงที่ดิฉันเทรด Forex นั่นเองนะคะ รูปทรงมันก็เหมือนมากค่ะรูปทรงมันเหมือนเป็นการพักตัว อยู่ที่ 30,000 นะคะพอดิฉันก็สังเกตในตลาดฟิวเจอร์นั่นเองรูปทรงลักษณะแบบนี้มันก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งไปต่อบิตคอยน์นะคะ ช่วงพักแบบนี้บิตคอยน์ก็จะเขย่าเขย่าเขย่าคนเล่นรอบหลายรอบหน่อยเขย่าคนให้คน นะชะล่าใจค่ะชะล่าใจและ นะคะทรงมันเหมือนกับกำลังจะขึ้นค่ะนี่คือมุมมองส่วนตัวนะคะถ้าทรงแบบนี้พอดิฉันก็เทรดบิตคอยน์มาหลายเดือนอยู่นะคะเล่นแต่บิตคอยน์ค่ะถ้าเล่นเทรดแบบ ระยะสั้นนะคะดิฉันจะเทรดบิตคอยน์เป็นหลักนะคะเหรียญลูน่าไม่เทรดเลยนะคะเพราะลูน่าพักตัวไม่น่าเทรดค่ะต้องเทรดบิตคอยน์ค่ะถ้าเล่นสั้นนะคะ ทรงแบบนี้ค่ะมันเหมือนเป็นทรงไปดูสถิติย้อนอดีตของบิตคอยน์นะคะถ้าทรงลักษณะแบบนี้มันมักจะดีดขึ้นค่ะนะคะ ถ้าทรงพักตัวนานๆแบบนี้มันจะดีดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะเพราะบางครั้ง มีข่าวร้ายเรื่องเศรษฐกิจมันก็อาจจะทุบลงมาได้เช่นเดียวกันค่ะท่านนี้ก็มีการวิเคราะห์ว่านะคะอีก90 วันนะคะบิตคอยน์จะไปแตะที่ 58,000 โอ้โหถ้าไปแตะก็ดีสิเนาะนะ ก็คงได้เล่นรอบสั้นทำกำไรระยะสั้นๆนั่นเองนะคะ ไปดูต่อค่ะนะดิฉันก็มีเปิดบอร์ดพอร์ตของประเทศไทย2พอร์ตค่ะกะว่าพอร์ตใหม่จะเล่นสั้นค่ะนะคะพอร์ตใหม่นะคะอาจจะเทรดลูน่าสั้นค่ะก็ดูก่อนลูน่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะขึ้นไม่แรงนะ ต้องรออีกนะต้องรอดูจังหวะของตลาดนะคะอารมณ์นักลงทุน56ค่ะนะคะ ก็ down ลงมาเล็กน้อยค่ะ เรามาดูค่ะท่านนี้ก็มีการวิเคราะห์ราคาลูน่าเช่นเดียวกันนะคะว่านะคะ ลูน่าฉีกศูนย์หากปิดเหนือนะคะ0 4ตัว8 620 วันนี้ถ้าดีดตัวขึ้นไปนะคะยืนอยู่เหนือ86ได้นะคะเทียบรายสัปดาห์ปิดใน9ชั่วโมงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นการบอกล่วงหน้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านั่นหมายความว่ายังไงความหมายของท่านนี้ ถ้ามันสามารถทะลุนะ ไปได้ก็มีเกณฑ์ที่ลูน่าจะไปต่อนะคะ ท่านนี้ก็มีการวิเคราะห์ราคาว่าลูน่าค่ะนะคะอาจจะไปถึงนะคะ04ตัว44จนถึง58นะคะนั่นคืออนาคตนะคะซึ่งมันจะไปได้หรือไม่ก็ต้องจับตาดูเพราะมันเกี่ยวกับนะคะตอนนี้มันเกี่ยวกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจค่ะราคามันก็จะวิ่งตามบิตคอยน์นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะวันนี้ก็เป็นการคุยทั่วไปมากกว่านะคะสำหรับวันนี้เป็นการคุยและวิเคราะห์ราคาของลูน่าอนาคตลูน่าจะไปทิศทางแบบไหนมากกว่านะคะเพื่อนในส่วนของข้อเสนอสำคัญสำคัญส่วนใหญ่ก็โหวตผ่านไปหมดแล้วนะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนการทำงานอย่างที่เรารู้นะคะว่าข้อเสนอที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูลูน่าก็คือการนะคะลดอุปทานลูน่าค่ะของทีม L1 นั่นเอง ซึ่งเราต้องจับตาค่ะว่า L1 จะนะคะทำงานนะจะเป็นไปอย่างที่เขาตั้งใจไว้เขียนข้อเสนอไว้หรือไม่นะคะที่จะนะคะฟื้นฟู USTC ลดอุปทาน Luna Classic นะคะ เรามาดูข่าวนี้ค่ะเป็นการอัปเดตนะคะในส่วนของการ staking ปรากฏว่าวันนี้ค่ะยอด staking up ขึ้นมานะคะ up ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ วันนี้ก็ขึ้นนะคะยอด staking ขึ้นมา 14.96% ค่ะขึ้นไปถึง1ล้านล้าน23นะคะก่อนหน้านี้1ล้านล้าน17กว่าค่ะมันก็ up ขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองนะคะ ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันการเดิมพันยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นสนับสนุนตัวตรวจสอบความถูกต้องเหล่านี้ที่เพิ่มมูลค่าให้กับลูน่าและส่งเสริมเชนในเชิงบวกการปักหลักช่วยให้การกำกับดูแลมีความปลอดภัยขึ้นนะคะ เรามาดูต่อค่ะนะคะวันนี้ส่วนข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะลูน่าไปติด top กับเขาด้วยนะคะไปติด top อยู่อันดับที่3ค่ะนะคะของลูน่า นะคะ ลูน่าครูชนะคะติดอันดับที่3นั่นหมายความว่าก็ยังมีคนเฝ้าจับตาดู ลูน่าในการเคลื่อนไหวนะคะ เราไปดูบทวิเคราะห์นี้กันค่ะเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับลูน่าเผชิญกับปริมาณที่ลดลงการเคลื่อนไหวของราคาที่ไม่แน่นอน อะไรต่อไปนี้นะคะลูน่าลดลงต่ำกว่าระดับแนวรับสำคัญอีก ระดับหนึ่งเนื่องจากแนวโน้มต่ำนะคะตลอดกาลยังคงดำเนินการอยู่นะคะ นี่ก็เป็นเชิงการวิเคราะห์ราคาค่ะ นะคะ ระดับนะคะลูน่าคลาสสิกยังคงทำสถิติต่ำสุดตลอดกาลนะคะ spot CVD นะคะลดลงเช่นเดียวกันก็มีระดับแนวรับที่อ่อนตัวลงของลูน่าคลาสสิกได้เห็นราคายังคงจมลงสู่ระดับต่ำสุดตลอดกาลนะคะเนื่องจากตลาดกระทิงไม่สามารถหยุดการเคลื่อน ตัวของขาลงได้ลูน่าคลาสสิก จึงลดลงต่ำกว่าระดับแนวรับนะคะก็คือ04ตัว81115นะเวลาปัจจุบันจริงหรือไม่นี่คือมูลค่าตลาดของลูน่าในแง่ของ BTC เนื่องจากการเคลื่อนไหวของราคาลูน่าตรงกันข้ามกับอารมณ์ที่เป็นบวกในตลาด นะคะแรงขายอาจคงอยู่ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ ลูน่าคลาสสิกสามารถหยุดกระแสของ ATL ได้หรือไม่ ลูน่าคลาสสิกทำสถิติต่ำสุดตลอดกาล ตลอดเดือนมิถุนายนหลังจากราคาพุ่งขึ้นในช่วงสั้นๆในวันที่ 4 มิถุนา การปฏิเสธที่แนวต้านนะคะ03ตัว1152ทำให้ลูน่าแตะระดับต่ำสุดในช่วงต้นเดือนพฤษภาอีกครั้งนะคะ นี่ก็คือข้อมูลในเชิงเทคนิคนั่นเองนะคะ นะนอกจากนี้ค่ะเขาก็วิเคราะห์นะคะโดยพูดถึงราคาต่ำสุดนะตั้งแต่ 28 มิถุนายนนะคะใน ระดับแนวรับ 04ตัว8 115 ได้หนุนลูน่าในระดับ ในระยะสั้นอย่างไรก็ตาม แรงขายที่ต่อเนื่องอาจทำให้ระดับนะคะเหล่านี้ลดลงได้ปริมาณการซื้อขายคงเหลือ 0 BV เน้นการสูญเสียปริมาณการซื้อขายโดยลดลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะตัวบ่งชี้ความแข็งแกร่งสัมพันธ์ RSI ยังคงอยู่อย่างมั่นคงภายใต้ 50 ที่เป็นกลางและเข้าใกล้ นะคะโซนขายมากเกินไปการกลับตัวที่เป็นขาขึ้นสำหรับลูน่าคลาสสิกจะขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อขายที่ เพิ่มขึ้นมิฉะนั้น โมเมนตัมขาลงอาจคงอยู่ได้ในระยะกลางถึงระยะ ยาวนะคะการลดลงอย่างมากของ Spot VCD แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่ลดลง นะคะการดู Open Interest OI นะคะ ในช่วง 24 ในเชิงเทคนิคนะคะช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ข่าวนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ยังคงเป็นขาลงนะครับสรุปก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ในส่วนของเชิงเทคนิค ลูน่าก็ยังคงวิ่งตามตลาดอยู่นะคะฉะนั้นหากมีปัจจัยตลาดเป็นด้านลบด้านข่าวร้ายก็เชื่อว่าน่าจะมีการทุบลงไปอีกนะคะถ้าข่าวมันไม่ดีนะคะเราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะข่าวนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของคู่ลูน่านะคะ ที่สำคัญอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวการผลักดันเพื่อเปิดตัวคู่สวอมลูน่า USTC กำลังเป็นรูปแบบล่วงเนื่องจากนะคะ Terraform Labs นะคะข่าวนี้ดิฉันก็เคยแบ่งปันไปทีหนึ่งเนาะนะคะข่าวนี้ก็มาจากนะคะ ทีม L1 มีการแบ่งปันนั่นเองว่านะคะจะมีคู่เทรดนะการประสานรวมลูน่าคลาสสิกนะคะมีแนวโน้มที่จะเห็นการแลกเปลี่ยนลูน่า USTC ที่รอคอยอย่างมากใน Terra Swap นะคะ Swap นะคะในเวลาไม่นานเสียงโห่ร้องสำหรับคู่การซื้อขายนี้ ยังดำเนินการต่อเนื่องหลายสัปดาห์มีการเสนอ ครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วนอกเหนือจากคำขอนะคะดึงซึ่งถูกส่งเพื่อแสดงถึงข้อเสนอการอัปเดตเบื้องต้นของ Luna Burn Army ยืนยันการยอมรับ PR โดย Terraform Labs จากการอัปเดตทีมงานพยายามรวมนะคะ PR ซึ่งควรแก้ไขความสามารถในการสลับ Luna USTC บนสถานีตามที่รายงานก่อนหน้านี้โดย CoinGlass นะคะคาดว่า นะคะการควบรวมกิจการจะเสร็จสิ้นเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่เกิดอะไร ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะสำหรับสมาชิกชุมชนเทอร่ากำลังรอคอยการรวมตัวอย่างจริงจังและได้แสดงความตื่นเต้นในการตอบกลับทวิตของลูน่านะคะ Burn Army ก็คือผู้จัดการโครงการ L1 นั่นเองที่มีการทวิตแบ่งปันในเรื่องของนะคะเหรียญ Stablecoin ค่ะกับ Luna เวอร์ชัน2ค่ะการล่มสลายตั้งแต่ Luna และ อัลกอริทึมของ Stablecoin USTC ทำให้อุตสาหกรรมคริปโตนะคะสั่นคลอนทั้งตลาดนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะแต่ยิ่งไปกว่านั้นมันได้จุดประกายความหวังใหม่ในสมาชิกชุมชนจำนวนมากเนื่องจากโดยทั่วไปแล้วมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆที่กำลังจะถูกควบคุมอย่างเพียงพอความพยายามที่กำหนดเป้าหมายเพื่อสร้างลูน่าใหม่นะคะด้วยการแยกโปรโตคอลเทอร่าดั้งเดิมนักพัฒนาบางคนยังคงมุ่งเน้นที่จะสร้างโปรโตคอลใหม่ซึ่งตอนนี้ค่ะเปลี่ยนชื่ออย่างที่เรารู้ก็คือ Luna Classic นะตามที่รายงานอย่างเข้มข้นนะเข้มงวดนับตั้งแต่เทอร่า ลูน่าล่มสลายจนถึงขณะนี้มีความพยายามหลายครั้งในการคืนค่าให้กับโปรโตคอลข้อเสนอ นะให้ใช้คู่ซื้อขายสำหรับ Luna USTC เป็นหนึ่งในความพยายามดังกล่าวค่ะความพยายามที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งของแคมเปญการปักหลักและเผาที่ออกแบบมาเพื่อ กำจัดนะคะโทเค็นลูน่าส่วนเกินในการหมุนเวียนจะจนถึงตอนนี้ความคิดริเริ่มเหล่านี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงกลยุทธ์ เป้าหมายหลักนะคะก็คือพูดง่ายข้อเสนอนี้ค่ะที่มีการพยายามจะจับคู่สวมเหรียญนะคะเพื่ออะไรเพื่อลดอุปทาน Luna Classic ด้วยนะคะเพื่อให้นักลงทุนระหว่าง2เหรียญนี้ค่ะนะคะแลกเปลี่ยนเหรียญกันเองนะคะซึ่งมันก็อาจจะทำให้เหรียญ Luna Classic ค่ะนะคะลดลงได้นั่นเองหากคนไป swap เหรียญนะคะเพราะ USTC มันจะมีการ staking ในอนาคตข้างหน้าค่ะนะคะน่าจะมีการช่วยนะคะเป็นมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะอาจจะช่วยให้ลูน่านะคะ ลดอุปทานชั่วคราวได้นั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องดูต่อไปค่ะนะคะนี่ก็คือข่าวสารของลูน่าค่ะจริงๆข่าวนี้ก็มีนะคะข่าวนี้ก็เป็นการเขียนวิเคราะห์ราคาของลูน่าในเดือนนี้ค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะในข้อเสนอนะคะในข้อเสนอการ swap เหรียญก็คือข่าวเดียวกันเนี่ยแหละนะคะถ้ามันมีการ swap เหรียญเพราะไอ้ข้อเสนอ swap เหรียญนะคะมันจะเกิดขึ้นภายในเดือน เดือนนี้ค่ะนะคะถ้าทำสำเร็จนะคะก็ดูต่อไปค่ะมันจะทำให้ราคาลูน่าคลาสสิกนะคะมันดันหรือดีดตัวขึ้นในเดือนนี้หรือไม่นะคะเพราะในบทวิเคราะห์นี้ค่ะดิฉันก็อ่านไปแล้วนะคะว่า เขาวิเคราะห์ว่ามีเกณฑ์นะคะว่าลูน่าน่าจะดันไปที่14นะคะก็คือลดศูนย์ไปได้นั่นเองไปถึง1415ก็แต่มันก็ต้องผ่านแนวต้านสำคัญนะคะอันนี้ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ที่มาแบ่งปันเกี่ยวกับลูน่าคลาสสิกค่ะนะคะวันนี้ชุมชนก็มีการแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับลูน่าคลาสสิกนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นการแบ่งปันเรื่องราคามากกว่าเพราะราคามันมีการทุบลงไปนั่นเองนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันข่าวสารลูน่าคลาสสิกเพียงเท่านี้ก่อนค่ะนะคะลูน่า The Moon จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ต้อง ถือและรอ คอยต่อไปสำหรับสายถือค่ะนะคะใครเป็นสายถือนะก็ต้องติดตามต่อไปค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาติดตามทุกคลิปทุกคลิปนะคะและก็ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ